ดาวพุธพักในราศีมิถุน ดาวพุธเริ่มโคจรพักถอยหลังในราศีมิถุน ในวันที่ 18 มิถุนายน 2563 และจะเริ่มเดินหน้าเป็นปกติอีกครั้งในวันที่ 12 กรกฎาคม 2563 ดาวพุธที่โคจรพักถอยหลังจะส่งผลให้เรื่องของการตกลงเจรจาต่างๆเกิดการล่าช้า หยุดชะงัก หรืออาจต้องกลับไปเริ่มต้นคุยกันใหม่อีกครั้ง ใครที่กำลังจะออกมือถือใหม่ หรืออุปกรณ์สื่อสารใหม่ๆในช่วงนี้เลื่อนออกไปก่อนได้ก็ดี หรือใครที่กำลังคิดว่าจะนัดหมายตกลง ประชุมเจรจา คุณอาจเสียเวลาเปล่า เพราะคุยแล้วเรื่องที่คุยก็จะยังไม่คืบหน้านำซ้ำอาจจะยังผุดคุยเรื่องเก่าๆกลับมาฟื้นฝอยหาตะเข็บกันอีก มาดูกันเฉพาะราศีกันเลยดีกว่าว่าดาวพุธถอยในราศีมิถุนคราวนี้แต่ละลัคนาได้รับผลกระทบอย่างไรกันบ้าง ท่านที่เป็นชาวราศีธนู หรือมีลัคนาสถิตราศีธนู คนรักคู่ครอง และหุ้นส่วนของคุณจะไม่รักษาคำมั่นสัญญา คุณอาจโดนเบี้ยวนัด ถอนหมั้น มีงานแต่ง หุ้นส่วนคู่สัญญาก็ผิดนัดเบี้ยวสัญญาไม่ทำตามคำพูด หรือข้อตกลง ธุรกิจการงานที่ทำร่วมกับคนอื่นจะเกิดการล่าช้าถดถอย งานเอกสารที่ผิดพลาดอาจทำให้งานของคุณต้องล่าช้า ทั้งหมดเหล่านี้นอกจากล่าช้าแล้วยังเป็นสาเหตุให้มีปากเสียงกันอย่างรุนแรงได้ด้วย หรือเพราะการใช้คำพูดที่ไม่เข้าหูจนมีปากเสียงกันรุนแรงคือสาเหตุของการเบี้ยวดังกล่าว ข้างต้นก็เป็นได้